ดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีการทำปฏิทินสองรูปแบบ สามแสน ฉบับส่งความสุขให้กับประชาชนคนไทยเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีการจัดทำปฏิทินสอง สองนายกรัฐมนตรีเป็นภาพถ่ายคู่ในสองรูปแบบระหว่างดรทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีน้องสาวจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการส่งความสุขในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความรักและมีความปรารถนาดีต่อครอบครัวชินวัตรเสมอมาเนื้อหาในปฏิทินนั้นก็มีข้อความที่ดรทักษิณส่งถึงคนไทยมีใจความว่าขอให้พี่น้องชาวไทยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดดีทำดีแจ่มใสตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์มีการระบุนะคะว่าขอส่งความสุขกำลังใจและความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการค่ะ สำหรับปฏิทินทั้งสองรูปแบบนี้จะมีการผลิตขึ้นจำนวน สามแสน ฉบับซึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพถ่ายปฏิทินออกไปมีประชาชนจำนวนมากแสดงความประสงค์ขอปฏิทินดังกล่าวโดยเฉพาะสอบถามถึงช่องทางการรับปฏิทินด้วยค่ะ